สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมชายหาดเปลือกหอยที่สเปนนะครับ เรามาดูภาพกันใกล้ๆเลย อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยนะครับ นี่ แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ แคปภาพแล้วขยายดูเองได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ